Outside in the all black drop. Tip rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I just wanna die. Motherfucker, if you're looking for me, find me in the night. I got another wanna fight. I wanna take your fucking life and end it right on sight. When I strike, if you want, better bite. Block out for the cop, pop a six shot Glock, then I.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะครับกับช่อง TEEMO Gamer นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวตลกนะฮะหรือว่า The Clown นะครับซึ่งผมจะ เซตด่านนะครับเป็นเซตฉากนะครับก็คือ ตามนี้เลยนะครับก็คือผมเอานิ้วแดงไปนะ ผมเอานิ้วแดงไปก็คือ การโดนขวดยาบำรุงสุดท้ายนะฮะทำให้เอฟเฟกต์สถานะประกอบบังนะครับ เอาง่ายๆว่าสายตีล้มนั่นเองนะครับสำหรับ add-on นะครับก็นิ้วแดงไปเลยนะครับ ก็เวลาที่ถูกที่ปาขวดนะครับแล้วก็ถูกตัวเซอร์นะครับเซอร์จะติดปากกระบังนะครับหรือว่า ติด No One นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาเพิ่มขวดไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันลดขวดนะครับแล้วอันนี้เพิ่มขวดนะครับมันก็จะกลายเป็นขวดเท่าเดิมครับ4ขวดนะครับ แล้วก็ ผมเซตด่านมาเลยนะครับก็คือจดหมายถึงแมรี่นะครับก็คือด่านโรงเรียนประชมชีวิตนั่นเองนะครับส่วนเซต perk นะครับที่ผมเอาไปนะครับก็จะเป็นเซตออร่าทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้หาคนนั่นเองนะครับ คนก็จะได้ รีบปั่นไฟนิดนึงนะครับ อ๋อไม่รู้ว่าโดนเซตด่านนะครับ โอเคผมก็จัดไปครับผม โอ้เอาตัวนี้มาด้วย เดี๋ยว ผมเช็คก่อน เช็คได้ไหม อันนี้เช็คไม่ได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นคนจีนนะครับ คนจีนทั้ง4คน น่าจะ3คนนะคนจีนนะ แต่ก็ดูไปก่อนนะ เขาเล่นมากี่ชั่วโมงผมไม่รู้นะครับ ก็ดูรอบหนึ่งเป็นคนจีนแน่นอน โอเค อันนี้เขาปิดนะฮะ อันนี้คนหนึ่ง เขาปิดเหมือนกัน โอเค โอเคครับผม ก็ รอครับผมเซตฉากปิดตายครับ โดนเซตฉากไปครับผม วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ เซตฉากปิดตายนะครับ จะฆ่าสี่ได้หรือเปล่านะ ก็ต้องมาดูกันนะครับ ผมเห็นจาเจใช้ ผมเห็นใน Master Gamer นะครับ ก็ ใช้เซตด่านนะครับ ก็จะเป็น The Nurse นะครับ ที่ผมเจอนะแต่ว่าผมจะใช้ The Clown ลองดูนะครับ เอาสไตล์จาเจมาเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมชอบถนัดตัวตลกนะ ผมถนัดตัวตลกอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ ก็ไปหาคนใกล้ๆนะครับ ผมมีออร่านะ โอเค ผมเจอนะ โอเคครับผมหนึ่งทีครับ อะไร กันเหรอ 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 อุ้ยเอ้ยแขวนไม่ได้ อุ้มต่อครับ อันนี้ โอเคครับผม กระทืบครับ มองเห็นออร่าตรงนี้ วางระเบิดอ๋อโอเค หวัดดี โอเค เห็นออร่าตรงนี้นะ เฮ้ย ไปโดน ตีธรรมดาไปก่อนครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ มันยังไม่รู้ครับว่าเซตด่านนะครับ จะเอาจนเสร็จเลยเหรอตรงนี้ โอเค อุ้ย นี่ไง หวัดดี อีโก้สูง ขวดหมดก่อนนะ ป่าไม่โดนเลย เขาขอเครื่องเสร็จขอเครื่องเสร็จแน่นอน เดี๋ยวเปิดตู้ก่อน โอเคเห็นเอาล่างบนนะ สวัสดี ป่าไม่โดนนะ โอเคเสร็จหนึ่งเครื่อง คนแถวนี้ครับ ให้เพื่อนไปช่วยเลยครับ โอเคข้ามครับ โอเค นี่ครับผมเรียบร้อย สายออร่ารู้เปล่า เขาปั่นไฟอยู่นี่นะฮะ ปล่อยเขาไปครับ เขาวิ่งไปทางนี้ โอเคเพื่อวิ่งเร็วนะฮะ เปิดซองชิวๆก่อน โอเคเรียบร้อยครับ ได้เลยเมกเล่นอย่างนี้ใช่ไหม มานี่ เมกเล่นอย่างนี้เหรอได้ ได้ไม่มีปัญหา วับ กวนเหรอ จะมากวนผีมานี่เลย ผีก็กวนเซอร์ครับผม รออะไรครับ ตายไปครับผมหนึ่งคนครับ ต้องตัดคนนะไม่ตัดคนไม่ได้นะ โอเคออร่านู่นโอเคครับผม ลุมปัด ลุมปัดไฟกันเหรอ มานี่ แหม โอเค ต่อขอใกล้ๆเลยครับ กระทืบเครื่องครับ โอ้โห มันเอาอันนี้มา มองรอบๆครับ มีออร่าไหมไม่มีนะ ไม่รู้ว่าอยู่ในตู้ รอบๆปัดน้ำบน โอเคโอเคข้างล่าง ยักษ์นิดนึงครับ มันกำลังไปช่วยเพื่อนนะ โอเค โอไล่นู่นไวมาก มาแล้วจ้า หวัดดี รู้ไหมว่าเซตฉากอยู่อะ ต้องตีครับผมให้ไม่ให้มันตายยากอีกต่อไปนะ ไม่ตีไม่ได้ครับ เล่นตรงนี้เหรอ เล่นตรงนี้ก็โดน ข้างบนเหมือนปั่นเสร็จแล้วนะ เหมือนปั่นแค่เสร็จแล้ว เหมือนปั่นแค่เสร็จเต็มทีอ่ะ โอเค เขาปั่นแถวนี้แหละ เราอยู่แถวนี้แหละ ใกล้ๆครับผม อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอไอ้หนู ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนแล้วตัวเองอยู่ไหน ไล่คนไม่เจ็บก่อนครับ โอเคครับผม เข้าข้างบนนะ แต่กระทืบแถวนี้ก่อน เหมือนข้างบน เครื่องจะเสร็จอะ มองรอบๆครับ ไม่มี ทางไม้ก่อน ค่อยๆใช้ครับ มองรอบๆครับ ไม่มีในตู้ ไม่มี เหลือคนละเฟสครับ โอเคครับผม เปิดซอง อุ้ม เหมือนตะขออยู่ไกลมากเลยนะ โอเคอยู่ทางโน้นครับ ท่ออยู่ข้างนอกครับ ผมปิดท่อกันเลย โอเคภารกิจเสร็จพอดีนะครับ หวัดดีครับผม <laughs> ไง ไปเลยครับเสียเวลา โอเค ซ้ำด้วยครับผมซ้ำด้วย นี่ครับ โอเคแล้วก็เซตด่านไปเรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับผม <laughs> เซตฉากครับผม แถมภารกิจเสร็จด้วยครับผม นี่เลย โอ้โห2 ขีดครับผม2 ขีดครับรออะไรครับ 48,000ครับผมค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆนะครับ ย้ำครับเยอะ มากๆนะ ก็คะแนนอ่ะจริงๆอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆนะ 30,000 ประมาณอยู่ที่30,000 37,000เอ๊ะไม่ 37,000อ่ะประมาณ 35,000ครับประมาณ 35,000แล้วบวกกับแต้ม อังเปานะครับ ก็ เป็นไงกันบ้างนะครับกับเซตด่านนะครับ กับเซตนี้นะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า